สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูโมเมอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูโมเมมีเทคนิคดีๆในการสอนลบเลขให้กับเด็กปฐมวัยเพื่อให้เด็กๆเข้าใจง่ายนะคะ อุปกรณ์ของเราง่ายๆเลย 1. กระดาษ A4 2. แผ่นเคลือบ 3. ผ้าเช็ด 4. เมจิก 5. ไวท์บอร์ด 6. โป๊สอิทและ 7. กรรไกรนะคะวิธีการทำนำแผ่นกระดาษ A4 มาเลย 1 แผ่นนะคะ อันดับแรกให้เราติดโป๊สอิทก่อน ห่างกันนิดนึงนะคะ ติดไปเลย A4 หนึ่งเราจะได้อยู่ 4 รูปนะคะ ติดไปอย่างนี้ ให้พอประมาณ ห่างกันพอประมาณนะคะ ห่างเท่าๆกันต่อไปให้คุณครูนำเมจิกมาวาดรูปเป็นหัวคนนะคะ นี่ อย่างนี้ ให้มันพอดีกับโป๊สอิทนะคะ ขนาด ต่อไปเราก็จะวาดปากให้มันกว้างนิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะเขียนได้นะคะ คุณครูท่านไหนที่มีความสามารถในการวาดรูปสวยๆ สามารถวาดรูปอื่นได้นะคะ ส่วนครูโมเมขอใช้รูปนี้ก็แล้วกันนะคะ พอวาดปากเสร็จเราก็เติมตาให้หน่อยเพื่อให้น่ารักนะคะ เติมให้หมดเลยนะคะ สมมติว่าคุณครูโมเมเติมเสร็จแล้วเนาะ นี่ ทั้งหมด4ภาพนะคะ ต่อไปข้างล่างคุณครูอาจจะนำสีไม้หรืออะไรก็ได้นะคะ มาตกแต่งข้างล่างให้สวยๆ เดี๋ยวครูโมเมขอเขียนว่าลบเลขกันเถอะนะคะ จะได้ไปเร็วๆและเข้าใจง่ายนะคะ ลบเลขกันเถอะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เรานำโพสต์อีกออกไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ทิ้งนะ เราจะได้ใช้อยู่นะคะ ต่อไปนำแผ่นเคลือบมาค่ะ เอานี้สอดใส่ เราจะนำไปเคลือบนะ แล้วเราไปเคลือบไว้เลย สมมุติว่าเราเคลือบเสร็จแล้วเราจะได้ประมาณนี้นะคะ คุณครูท่านไหนอยากได้หลายๆแผ่นเราสามารถนำไปถ่ายเอกสารแล้วก็เคลือบหลายๆแผ่นได้นะคะ วิธีการเล่นเล่นยังไง สมมุติว่าเราให้โจทย์กับเด็กๆว่า 5 ลบกับ 3 ได้เท่าไหร่ เรานำโพสต์อิทมาแล้วให้เด็กๆตัดกระดาษ เรามีเส้นผมกี่เส้นคะ5เส้น ขั้นตอนนี้ให้ครูดูกับเด็กๆด้วยนะคะ เพราะว่ากรรไกรของมีคมเนาะ อันนี้จะฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กให้กับเด็กๆด้วยนะคะให้เขาตัดไปเลย มีเส้นผมอยู่5เส้น เขาก็จะได้นับจำนวนด้วยนะคะ เรามานับพร้อมกันดีกว่า1เส้น2เส้น3เส้น4เส้น5เส้น แล้วให้เด็กๆนำไปติดไว้นะคะ ติดเป็นผมอย่างนี้5ลบกับ3เหลือเท่าไหร่นะมีเส้นผมอยู่5เส้น ลบออก3เส้น หักลงมา หักลงมา3เส้น เหลือเส้นผมกี่เส้นนะนับพร้อมกันค่ะ1 2ใช่ค่ะ5ลบ3เหลือ2คุณครูสามารถนำผ้ามาเช็ดตรงนี้ได้นะคะ ก็จะสะอาดเหมือนเดิม และทำหัวข้อถัดไปหรือข้อถัดไปนั่นเอง แค่นี้เด็กๆก็จะสนุกสนานในการเรียนและก็ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ คณิตศาสตร์จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปสำหรับวันนี้คุณครูโมเมมีเทคนิคดีๆแค่นี้มาพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย